อีก5วินาที
วันนี้ผมจะมาสอนเล่นนาคอสเกมตามนะครับว่าทำยังไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้นเกมเราก็ฟาร์มปกตินะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ นาคอสเป็นตัวใช้เงินนะครับ ถึงเราจะเกมตามสักแค่ไหนครับ ถ้านาคอสเงินนำฝั่งตรงข้ามคืออาจจะมีโอกาสพลิกสูงนะครับผม ตัวนาคอสไม่ใช่ตัว meta ปัจจุบันนะ หรือว่า มีแผนในแข่งมีแผนใช้ตัวละครตัวนี้อยู่นะครับ นาคอสเป็น assassin ตัวล้วงนะ เราพยายามฟาร์มครับ <coughs> เราเริ่มฟ้าก่อนนะครับ เราต้องสังเกตนะ ครับ <coughs> เป็นตัวละครต้องจบเลน off นะครับ ไปปั๊มเลน off นะ เราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เริ่มฟาร์มฟ้า <coughs> แล้วก็ มีเคลียร์ creep กลางนะครับ <coughs> จำไว้ครับ เล่นป่าถ้า mage ลงไปช่วย carry หรือ off เราต้องเคลียร์ wave กลางให้ mage นะครับ <coughs> เราก็ฟาร์มเรื่อยๆครับทำ farming ฟาร์มเรื่อยๆนะครับผม เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ได้ดาบฟาร์มเล็กแล้วผมจะขึ้นรองเท้าเล็กนะครับผม ฟาร์มเรื่อยๆครับผม จังหวะนี้นะครับผม ก็จะเห็นมาหลอดไหม มาหลอด เราช่วยครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าปั๊มเลน off นะครับ เป็นตัวละครที่ปั๊มเลน off ง่ายคือนาคอส ตัวละครที่ใช้เงินนะครับ มี นาคอสคีร่านะครับผม เป็นตัวละครที่ปั๊มเลนให้เก่งมากที่สุด นาคอสเป็นตัวละครที่ยกเลนทำเลนเร็วที่สุดนะครับ แล้วถ้าเกมตามเราควรทำยกเลนทำคลิปทำคลิปสูงเรื่อยๆนะครับผม แล้วจังหวะเล่นนะครับ เราคือจำเป็นต้องเข้าจังหวะสองนะครับ ถ้าเราเจอตัวขัดอย่างเอ็นเน็ต แล้วก็อารัมอเล็กเตอร์แบบนี้นะครับผม เราต้องควรอ่าน skill ตัวนั้นๆนะครับผม เราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผม คือเราเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ามันมี skill พวกนั้นอยู่ แล้วเข้าไปคือตุยอย่างเดียวนะครับ ไม่รอดนะครับผม เราเนี่ยไม่น่ารอดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นาคอสต้นเกมอ่ะไม่จำเป็นห้ามเหมือนผมก็ได้นะครับผม เราพยายามฟาร์มทำความวิ่งเราดีๆก็พอครับ คือผมไม่อาจไฮไลท์ไว้นะ ผมเลยอาจแยกอีกที ดูมุมกว้างกันนะครับผม เห็นไหม มันมาเม็ดป่าเราอ่ะ นี่คือ เรารู้อยู่แล้วไง คือการเม็ดป่าตัวอื่น เราต้องสังเกตดีๆครับว่าตัวละครเรา เอาว่าฟ้าเร็วไหม อย่างซินเนเทียก็เป็นตัวปั๊มเล่นเหมือนกันนะครับผม บอกให้รู้ไว้นะครับ เกมนี้เราเล่นนาคอสเราพูดถึงกับนาคอสอย่างเดียวนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราฟาร์มทัมมิ่งเราดีๆครับผม เราเคลียร์เว็บเคลียร์คลิปเรื่อยๆนะครับผม เล่นพยายามเข้าไปต่อนะครับผม เราต้องเล่นรอของนะนาคอสอ่ะ จริงอ่ะ
นี่แหละคือความเหนือชั้น
ผมไม่น่ารอดนะ
ปิดฉากอย่างงดงาม
คือที่ผมตายคือผม หนึ่ง แรง แถบพวกไดมอนด์นะครับผม มัน ขอยังเล่นยังไม่เป็นมากนะครับผม ที่ผมในแรงอ่ะ ผมเล่นเป็นตัวเดียวเล่นเป็นนะครับผม ในทีมนะ คือผมเคย ขึ้น คอมในตัวเองนะครับผมกับเคยขึ้นไปเล่นกับแรงสูงนะ คือประสบการณ์จะเยอะกว่าพวกแรงนี้อยู่แล้วว่าแรงนี้เขาจะเล่นเอาสนุกนะครับ มาดูเกมตามเหมือนกันนะครับ ว่าผมจะแก้เกมยังไงนะ เกมนี้จำได้เสีย3ทางด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับผม เสีย3ทางอีกเงินคลิปจะเข้าไวมาก แต่ว่าเราไม่มีแก้เกมของเรานะครับ เราเล่นลูชิคิสโมกกันแล้วครับผม ถ้าเราไม่คิดอะไรไม่ออกเราควรออกแบบแดง2เล่มนะ แล้วเขาจะแรง เราได้คิว1มาแล้วนะครับผม เราได้คิวเคนนะ ข้อดีของอ่าน ส่องแมปอ่านแมปเลื่อนดูแมปเรื่อยๆนะครับ ของป่าและดูการเงินนะครับ พอดีว่าเราจะรู้ว่าตัวไหนเลือดน้อยเราก็ไปลวงได้นะครับผม มีข้อดี นะครับผม pro player เขาก็ใช้กันนะครับ เลื่อนดูแมปดูแมปเรื่อยๆนะครับผม
A red team tower has been destroyed.
อันนี้ผมรู้ว่าเคนจะตุยแล้วนะผมเลื่อนดูแมปก่อนหน้านั้นนะครับผม เราก็มาทำความวิ่งเดิมของเรานะ เกมนี้ 25 นาทีผมขออนุญาตเพิ่มความเร็ว 2 เท่านะครับผม
A red team tower has been destroyed.
ตามคลิปเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมเงินผม 3.2K แล้วครับผม เราก็พยายามปั๊มเรื่อยๆป่าเราก็แตกแล้วครับผม
A blue team tower has been destroyed.
แต่ คำว่าป่าแตกคือ ป่าแตกคือเราฝั่งตรงข้าม มาเมด ป่าเรานะครับป่าเขาเรียกว่าป่าแตกนะ
A red team tower has been destroyed.
เราพยายามเดิน coming ของเราดีๆนะครับผมแต่ที่ผมพูดได้หลายคำว่า coming coming คือ
Ultimate.
coming คือการอ่านเกมนะครับผม ครับ
A blue team tower has been destroyed.
ทำเนนทำอะไรนี่ครับ ผมรู้ว่าผม ถ้าผมตุยอีกผมจะ แพ้แน่นอนนะครับผม พยายาม สามตัวแล้ว เราพยายาม หาเงินให้สู้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เก็บ ถ้าจะ คิวตามขนาดนี้นะครับผมสตอทีมผมทรงนำนะแต่ว่าฝั่งนั้น ได้เปรียบเรื่อง พื้นที่การเล่นนะครับผม
A red team tower has been destroyed.
<coughs> ท้ายเกมเราไม่ต้องคิดอะไรมากขายรองเท้าออกครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวรอดูท้ายเกมกันว่าผมจะเล่นยังไงครับมันเพิ่ง8 นาทีเองครับผม
A red team tower has been destroyed.
<coughs> นี่ครับ ส่วนมากผมเล่นนะครับมีดักอย่างเดียวนะ พยายามจะโผล่เยอะนะครับ รอบัฟฟ้านะครับผม เกมนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ รอ เห็นไหมครับจังหวะนี้นะครับผม ดูเรื่อยๆครับผม เพราะ ผมเรียนศาสตร์นี้ไงก็ พูด เนี่ย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับต้องดูในเกมเอานะ ผมจะอธิบายตอนผมเข้าไฟออกไฟนะครับผม คือผม ไม่เขียนสคริปต์นะผมอัดสดเลยนะครับ เห็นไหมครับพยายามตอดนะ เห็นจังหวะนี้ไหม ผมเล่นพยายามตอดนะนาคอสเป็นตัวละครตอด ได้ตอดเก่งนะครับ ถ้ามีของตอดปาดครั้งเดียวก็หายนะ เห็นไหมผมรอจังหวะอย่างเดียวนะครับ ผมเอาตัวเลือดน้อยก่อนนะ แล้วเห็นคลิปบนเข้าใช่ไหมครับผมขึ้นไปทำคลิปบนก่อนนะ เพื่อให้ตัวเองมีเงินนะครับผม ตอนนี้เงินผม 5,700 โกแล้วนะ พยายามทำคอมมิ่งเก็บบัฟฟ้า นาคอสจับคิวได้ต้องมีบัฟฟ้านะครับ หนึ่ง การแข่งของเลนนะครับผม ถ้าเลนบนเลนข้างแตกพร้อมกันนาคอสก็เล่นไม่ได้นะ
Ultimate. Onslaught.
เห็นไหมครับจังหวะซิกแซกผม ผิวดีนะครับ ผมจะ ทำคลิปตัดไฮไลท์ด้วยนะ <coughs> เกมนี้ ด้วย ผมตัดไฮไลท์เกม
A blue team tower has been destroyed.
นี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เห็นไหมครับ พยายามเดินเกมเรื่อยๆนะ เคลียร์ยกขึ้นสูงอย่างเดียวนะ ผมรู้นะครับผม คือผมก็ดีอ่านแบบเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมผมพยายามเอาตัวน้อยก่อน เราไม่รอดนะ เห็นไหมครับ
Down.
พยายามการหาเงินของนาคอส
Double kill.
ผมจะไม่ต กเลยสัก ตกเลยใช่ไหมครับ
A blue team tower has been destroyed.
แล้วก็ เห็นไหม จากผม 03 ใช่ไหมครับ ผมมา 34 ได้ คือ การเคลียร์คลิปรอของ ทำการเงินในเกมให้ดีที่สุดนะครับผม ถึงเกมเราจะย่ำแย่แค่ไหนนะครับ ถ้าเรา เล่นได้นะครับ เรารวยนะครับ เราก็เอาอำนาจของเงินตาตบฝั่งนั้น เกมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผม ถ้าฝั่งนั้นโยนแบบ แยกเดินไม่ดูทัมมิ่งของนาคอสนะครับ ก็โดนนาคอสลวงนะครับผม พวกโตบางนะครับ เกิดมาเราก็ฟาร์มปกติรีบหาเงินนะครับผม มีบูมีฟ้ามีบัวรีบเอาให้หมดนะครับ แบบนี้สไตล์การเล่นแบบนี้เล่นสูงสุดถึง100ดาวได้นะครับผม
Shut down.
พูดจริงนะครับ100ดาวก็เล่นแบบนี้เหมือนกัน เล่นพยายามฟาร์มหาเงินเรื่อยๆถ้าฝั่งตรงข้ามไม่รู้คัมมิ่งของนาคอสนะครับ เราพยายามทำคลิปสูงนะ เอาป้อมบนนะ เราก็รีบกลับ
A blue team tower has been destroyed.
วีล่ามา ผมปาดวีล่าตายนะความจริงอ่ะ เดี๋ยวไปก่อนไม่เป็นไรครับหาเงินเรื่อยๆครับผม ผมเริ่มแรงแล้ว ต่อไปผมขึ้นดาบแดงนะครับผม เกมนี้จำได้ผมใช้ก่อเกิดหมดเลย ที่ผมจำได้นะ ก็เกิด2ชิ้นแล้วมาเปลี่ยนดาบแดง2เล่ม
Ultimate.
นี่แหละ รองเท้าฉัน
ผมพยายามเล่นตัวบางก่อนนะ
Double kill. Onslaught.
เห็นไหม
Shut down.
นี่จากการเดินเกมของนาคอนนะครับ มาปัดเอาป้อมนะครับผม
A blue team tower has been destroyed.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
มันกดไปได้อยู่แล้วครับแค่ไปปัดก่อนเฉย
Ace.
เกมนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม
Ultimate.
เห็นไหม นะครับผมจังหวะเสียงเราจะไม่เข้านะครับผม คือตอนนี้เราคือคีย์หลักของทีมแล้ว เลื่อนดูแมปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> เกมนี้เราก็ ไม่ได้ดาร์กนะ เราเห็นเคนโผล่แล้วใช่ไหมครับเราจะตามเคนไปนะ
Double kill.
Infinite Slayer has been defeated.
Ultimate. Shut down.
ของข้าจะไม่มีวันสิ้นสุด
A red team tower has been destroyed.
เห็นไหมครับ
A red team tower has been destroyed.
ช็อตสุดท้ายแล้วนะ ที่ผมจะ หาจังหวะเข้าแล้วออกนะครับผม เราเสีย3ทางครับ เรายอมเสีย3ทางนะ
Ultimate.
มีตอน
A red team tower has been destroyed.
ผมตายนะผมจะหาจังหวะ
Shut down.
สอนคุณดูนะครับผม มาดูจังหวะนี้ เราเสีย3ทางจริงนะ แต่นี่ผมบอกว่าจะสนุกนะครับผม
Cloud of Iridescence!
ทำเว็บเรื่อยๆนะครับ ทำเว็บเรื่อยๆนะ เห็นไหมผมพยายามจะเข้าไปต่อนะ ผมได้ดาบแดงแล้วนะ นี่ครับ นาคอสจะตามโตที่ ไม่เร็วได้นะครับผม ตามบัฟฟ้าต่อนะครับ เป็นสเต็ปการเล่นของผมอยู่แล้ว เน้นหาเงิน มาดักวีล่าครับ วีล่าไม่มานะ ผมเข้าจังหวะ2นะครับผม เห็นไหม เข้าจังหวะ2นะครับ การดักจะดีที่สุดนะครับผม
Shut down.
นี่ครับจังหวะจะพลิกเกมของเรานะฝั่งนั้นน่ะ เสียสองแล้วไม่กลับนะครับผม นี่ครับมาดูจังหวะพลิกเกมของผมนะครับ เกมนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรครับเงินผมก็เหลือนะครับผม ก่อเกิดผมก็ใช้2ชิ้นเลยนะ อย่างนี้คนดูเห็นอ่ะ ก็เป็นลาดนะครับผม จำได้ว่าผมลาดได้ด้วยนาคอส ทั้งได้คิวทั้งได้อะไรด้วย
Infinite Slayer has been defeated.
นี่ครับทำความมิ่งเหมือนเดิมนะครับผม เราดูจะดาบแดง2เล่มได้เลยครับ
Double kill.
หาจังหวะล้วงนะครับผม เห็นไหมดับ ก่อเกิด นี่รอบที่2นะที่ผมจะใช้ก่อเกิด
Shut down.
แล้วก็เกิดผมคิดอยู่ว่า ใช้อะไรครับผมเอา ดาบดูดเลือดมาเร่งเลือดก่อนนะครับผม ผมกดผลิตรอบบล็อกฟ้ามานะ ให้เลือดผมเต็มนะ ตอนนี้ผมอาจจะตัดสินใจขึ้นดาบแดง1เล่มนี่เห็นไหมดาบแดง2เล่มนะครับ เจต้นไหนป่าตายหมดครับผม
A blue team tower has been destroyed.
Tickety swoop! Out of iridescent!
ดู carry ฝั่งนั้นนะ เข้าไปชุดเดียว เห็นไหม
Ultimate.
ความแรกของนาคอส วีล่านะครับ ไม่รอดนะ จบนะครับผมผมยิงจบเลนข้างนะ
Onslaught. A blue team tower has been destroyed.
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ เกมตาม นาคอสดาบแดง2เล่มขอบคุณครับ